ไปหาเอาเองโลดผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่งเด้อพี่น้องอย่าไปถามเขาเพราะเขาหามาให้ก็สิว่าเขาหาผัวฝรั่งทุกข์ให้จังซี่อย่าอย่าอย่าไปหาถามคนพี่น้องให้มันเสียศักดิ์ศรี กินข้าวแล้ววังหันพี่น้องจ๋าตามาดามกระเทิบเทิบลงสิหลับยังว่าหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนค่ะมื้อนี้มาดามมีหยังกินแน่หรูหราได้กับข้าวมื้อนี้วันนี้มาดามมี ไก่ผัดพริกแกงค่ะน่ากินมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ ต้มส้มกระดูกหมูค่ะพี่น้องดูตามรูปเลยค่ะอร่อยมากส้มซดน้ำโกรกๆเลยแล้วก็ยำปลากระป๋องค่ะพี่น้องแซ่บเป็นตะไนปกติมาดามสิบ่กินหลายปานนี่เด้มาดามสิเป็นคนกินหยังก็แล้วสีกปลาแดกก็แล้วกับข้าวแล้วก็กัดบักพริกหน่วยก็จบ แต่ว่ามื้อนี้ลูกอยากกินพี่น้อง ลูกว่าแม่หิวข้าวอยากกินข้าวว่าซั่นเดี๋ยวจะไปกินข้าวนะว่าซั่นเนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานก็เลยได้เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างพี่น้องเปลืองคักมื้อนี้ยังว่าเอาล่ะเฮาสิมาคุยกันเรื่องอ่าหาผัวให้หมู่หาผัวฝรั่งให้ลูกหลานพี่น้องมาฟังเบิ่งหวานเป็นจังไดค่ะ ฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์นี่มีความหมายมากนะคะเพราะว่าอ่า YouTube จะกระจายคลิปให้มาดามค่ะสมมุติเจ้าบ่กด YouTube ก็บ่จ่ายกระจายคลิปให้ข่อยเด้อพี่น้อง บ่ขึ้นอยู่กับญาติพี่น้องค่ะที่จะมีความสงสารมาดามมากน้อยเพียงใดค่ะขอความกรุณากดไลค์เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ หมู่เจ้าเคยถือถามบ่ซุ่มได้ผัวฝรั่งน่ะเคยถือถามบ่ว่าหาผัวฝรั่งให้แน่หาผัวฝรั่งให้กูแน่หาผัวฝรั่งให้น้องแน่หาผัวฝรั่งให้หลานแน่หมู่เจ้าเคยถือถามบ่ซุ่มได้ผัวฝรั่งน่ะนะผู้ซุ่มบ่ได้ผัวฝรั่งหมู่เจ้าเคยถามเขาแบบนี้บ่ ข้อยสิเว้าให้ฟังกันอัน อยากได้ผัวฝรั่งนี่ผู้ใดมันก็อยากได้ล่ะแต่ว่าการหาให้คนที่สิหาให้นี่ จักสิไปหาทางใดพี่น้องมันบ่แม่นว่าบ่อยากให้หมู่พวกบ่อยากให้ลูกหลานญาติพี่น้องมาได้มาได้ผัวฝรั่งเด้บ่ได้คิดแบบนั้นเด้แฮ่งดีญาติพี่น้องหมู่พวกมาได้ผัวฝรั่งแฮ่งดี แต่ว่าซุ่มตัวข่อยนี่ซุ่มมาดามนี่ จักสิไปหาทางใดให้หมู่เจ้าผู้ลางคนเขาอาจสิมีหมู่มีพวกเขาอาจสิหาได้ง่ายอุ๊ยติดต่อผู้นั้นให้ผู้นี้ให้กันก็อาจสิเป็นการง่ายสำหรับเขาแต่ว่าสำหรับข่อยนี่ข่อยจักสิไปหาทางไหนข่อยบ่ฮู้จักไผข่อยฮู้จักเขาแต่ว่าข่อยก็บ่กล้าไปถามเขาว่ามึงอยากได้เมียฝรั่งบ่ กูมีแม่หญิงเด้มึงสิเอาบ่ข่อยบ่กล้าถามเขาแบบนี้ข่อยอยากอาย อย่าไปคิดว่าเขาบ่หาให้พี่น้องบัดยามเฮาบ่หาให้หรือเฮาจักสิไปหาทางใดให้ก็หาว่าเฮานี่ ขี้อิจฉาย้านได้ดีกว่าจักเฮาสิไปย้านหยัง จักเฮาสิย้านได้ดีกว่าเฮาเฮ็ดหยังได้ดีกว่าเฮาแฮ่งดีใจด้วยผู้ลางคนบ่หาให้เครียดให้เฮาไปเลยเด้ซังเฮาไปเลยค่ะพี่น้องไม่พูดกับเฮาเลยค่ะไม่เว้ากับเฮาเลยคือซังไปเลยเดินสวนกันก็หลับตาซังใส่เราอย่างนี้ก็ก็มีได้ค่ะพี่น้องมันเป็นอย่างนี้นิสัยของคนไทยแต่ว่าก็อยากจะพูดให้พึงรู้ไว้ว่าการหาผัวฝรั่งให้เพื่อนฝูงให้ญาติพี่น้องมันบ่แม่นหาได้ง่ายๆเด้ เจ้าสิเอาอยู่บ่แบบว่าข้อยก็บ่ได้อยากข้อยบ่อยากให้หาประเภทแบบว่า เพราะปานนั้นให้หมู่เจ้าบ่อยากให้หาบ่อยากหาพวกซุมฝรั่งขี้นกซุมฝรั่งบ่มีเงินจังซี่ข้อยก็บ่อยากหาให้แม่นบ่สิหาให้ก็ต้องหาดีๆให้แน่หาดีๆก็จักสิไปหาไสเฮาบ่ฮู้จักเขาถึงฮู้จักเฮาก็บ่กล้าถามเขาโดยตรงจังซี่นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นซุมที่อยากได้ผัวฝรั่งก็อย่าไปเครียดให้เขาเด้อแต่เขามีโอกาสเขาก็สิอยากหาให้หมู่เจ้าอยู่ดอกข้อยเคยถูกมากับโตข่อยได้การบ่หาผัวฝรั่งให้พี่น้องนี่เครียดให้ข่อยซังให้ข่อยพี่น้องฮอดแตะบ่แนมหน้าข่อยข่อยย่างผ่านฮอดตะหลับตะซังข่อย ปัดดากใส่ข่อยก็อุ้ยย่านว่า อุ้ยย่านน้องได้ดีกว่า ย่าน แต่ได้ลื่นจังซี่ว่าเฮาเว้าพื้นเฮาเด้ข้อยก็เงิดเงิดสังคมคนไทยคือเป็นจังซั่นก็เลยคิดในใจว่ามึงอยากได้มึงก็ท่าเฮ็ดหยังมึงก็ไปหาเอาโลดถ้ามึงท่าบ่ได้น่ะ กูก็จักสิไปหาไสให้มึงมึงอยากได้มึงก็ไปหาเอาโลดกูอยากได้กูก็ยังไปหาเอา ก็เลยคิดในใจเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่กล้าดอกด้วยความที่ว่าเฮาก็รักษามารยาทเฮาสิเนาะแต่ว่าคิดในใจน่ะ มึงสิมาเครียดมาซังมาคืนขมให้กูเฮ็ดหยังมึงอยากได้มึงก็ไปหาเอาติล่ะถ้ากูบ่ได้หาให้มึงอะกูหาให้มึงเดี๋ยวก็สิว่ากูหาบ่ดีให้อีกก็สิว่ากูหาฝรั่งบ่มีเงินมีทองให้อีกไปหาเอาเองโลดผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่งเด้อพี่น้องอย่าไปถามเขาพอเขาหามาให้ก็สิว่าเขาหาผัวฝรั่งทุกข์ให้จังซี่อย่าอย่าอย่าไปหาถามคนพี่น้องให้มันเสียศักดิ์ศรี มึงอยากอยากได้ไปย่างหาเอาโลดจะเกิดมาเป็นคนคือกันมึงเจ้าอย่าไปหาย่านแต่ข่อยยังบ่ย่านข่อยอยากได้ผัวฝรั่งก็ไปหาเอาเขาไม่เงิดค่ะเขาไม่ย่าน ไม่ต้องไปรอคนเข้ามาหาให้เราแล้วก็พออาจจะ หาได้ไม่ถูกใจเรามุเจ้าก็สิไปสร้างเขาอีกมุเจ้าก็สิไปหาว่าเขาหาผัวบ่ดีหาผัวทุกอย่างมาให้อีกทางที่ดีอยากได้มุเจ้าไปหาเอาโลดไปย่างหาสีเอาโลดพี่น้องเว้าตรงๆ อยากได้บักใดจับสีเอาโลดหล่อเอาโลด อีหลีเด้บ่แม่นว่าข่อยเว้าเล่นเด้นี่มาดามเว้าเรื่องจริงเด้พูดความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะบ่ต้องมาปิดบังบ่ต้องมาเนียมอายนี่ข่อยเว้าเรื่องจริงใครอยากได้ก็ไปหาเลยค่ะผัวฝรั่งไปหาซี่เอาเลยอีหลีเด้ มาพูดให้ฟังแค่นี้นะคะคลิปหน้าจะมาพูดให้ฟังอีกค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ